สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boy Excavator นะครับผม หรือว่า YouTube ช่อง 6 ล้อจันทบุรี หรือว่า 6 ล้อใหญ่นะฮะ โซนภาคตะวันออกนะครับ <laughs> สำหรับในคลิปนี้นะครับผม พามารับชม ไอ้หนุ่มตี <laughs> ไอ้หนุ่มตีนะฮะ กับงานขุดสระเก็บน้ำใช้เพื่อการเกษตรปลูกทุเรียนนะครับ อยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับผม อันนี้เป็น6ล้อนะฮะ6ล้อยางใหญ่นะครับ ยางใหญ่ยางพันยาง 11R นะครับ อยู่โซนจังหวัดจันทร์นะครับผม อันนี้ลงเป็นชั้นที่3แล้วเนี่ยนะฮะ เป็นเบิร์มที่3เอ้ย เบิร์มที่2นะครับ เบิร์มที่2สั้นที่3มาจากข้างล่างน่าจะเป็นหินแล้วมั้งนะ อยู่กับ SANY นะครับ SANY SY215C Super ACE นะครับผม ก็เรียกว่าไอ้หนุ่มตีนะฮะ จากแดนแผ่นดินใหญ่นะครับ ก็เรียกว่ามาตีตลาดที่เมืองไทยนะฮะ จนแตกกระจุยกระจายเลยทีเดียว <laughs> ไฟแบบ LED นะฮะ ให้ความสว่างที่ค่อนข้างที่จะชัดนะฮะ ใส่เยอะนะฮะ เจ้ายักษ์เขียวนะครับ ดินข้างล่างค่อนข้างจะแข็งนะ ดินลักษณะแบบนี้ทำง่ายนะ ต่อให้มีน้ำก็ทำง่ายนะครับ เพราะดินไม่นิ่มอ่ะ มันแข็งอ่ะ เอาไปถมก็ถมง่ายนะครับ รถน้ำก็ ถอยก็ถอยถึงไม่หนืด รถไถก็ดันง่าย นี่ประมาณ 12 แล้วมั้งเนี่ย 12 เมตรแล้วมั้งเนี่ย ดูในคลิปเนี่ยเหมือนไม่ค่อยลึกนะแต่ว่าเรานั่งดูภาพจริงๆแล้วมันลึกนะครับ ดูในคลิปเหมือนไม่ลึกนะ เป็นงานไถดินในที่นะครับท่านผู้ชมนะฮะ ส่วนมากเนี่ยจังหวัดจันทบุรีนะครับเข้าสู่ฤดูแล้งเนี่ยรถขุดรถบรรทุกเนี่ย จะ ไม่ค่อย <laughs> ก็เรียกว่าไม่ค่อยได้ว่างกันเท่าไหร่นะฮะ ค่อนข้างที่จะยุ่ง อีนุงตุงนังไปหมด <laughs> ทุกๆทีมงานนะครับเพราะว่างานจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเศรษฐกิจดีนะฮะ เศรษฐกิจนะครับผลไม้อะไรเงี้ยนะฮะค่อนข้างที่จะมีราคานะครับผม พอผลไม้มีราคาก็ชาวสวนก็ เรียกว่า กล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะลงทุนนะครับ ไอ้หนุ่มตีไอ้หนุ่มแผ่นดินใหญ่นะครับเล่นน้ำซะแล้ว ก็เรียกว่าช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับผม ไม่ใช่ <laughs> ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อยังไม่ได้ขุดหลุมน้ำนะฮะช่วงอะไรช่วงกลับลำอะไรประมาณนั้นนะครับ <laughs> ช่วงนี้มันก็จะช้าๆหน่อยนะมันก็เละๆหน่อยนะครับ พอได้หลุมน้ำได้อะไรลึกดีแล้วมันก็จะแห้งนะฮะพอมาเลยมาช่วงนี้ปุ๊บมันจะแห้ง เพราะว่ามันจะยกระดับจากหลุมน้ำขึ้นมานะครับ มันจะเละอยู่ช่วงแรกๆเลยนะฮะ จะเละแล้วก็จะช้าเสียเวลารอนิดนึงนะฮะ <laughs> เปิดกระจกเลยนะฮะมองไม่ค่อยชัดกลางคืน คืองานมันต้องใช้ความละเอียดนะฮะใช้ความละเอียด บางครั้งเนี่ยมันกระจกมันฟิล์มมันหนาไง เราติดฟิล์มเนี่ยพอมืดมาปุ๊บเราต้องใช้ความละเอียดความ คม การเข้ามุมการเส้นนะฮะ คือ ต้องฝึกให้เป็นนิสัยนะฮะเวลาทำงานก็ทำงานให้เรียบร้อยอะไรเงี้ย ตัวนี้นี่ออกมาประมาณ ไล่ๆออกมาไล่ๆเน็กเจนนะ เน็กเจนออกมาเดือนหนึ่งตัวนี้นี่ออกมาตามตูดเลยนะฮะ อายุก็ ไม่หนีกันนะครับไม่หนีกันเน็กเจนนะ ตัวที่ผมขับอ่ะ ตัวนั้นเนี่ยออกมาเดือนหนึ่งแล้วก็ SANY นี่ตามตูดมานะฮะ อายุ การใช้งานก็พอๆกันนะครับ อันนี้คันนี้อาจจะน้อยหน่อย โอ้ลมแรงนะฮะ เกะกะสายดูด เบื่อจริงนะฮะกับ การดูดน้ำเลยวะ แต่ ถือว่าน้อยนะน้อยกว่าสระที่ผมขุด รอบที่แล้วนะที่ว่าเพิ่งลงคลิปไปเพิ่งจบไปนะตัวนั้นนี่ลำบากกว่า <laughs> ตัวนั้นนี่น้ำก็ออกเยอะดินข้างล่างก็เละนะฮะ แต่ตัวนี้นี่ดินข้างล่างแข็ง อาจจะเละช่วงแรกๆเนี่ยช่วงกลับลำนะฮะก็เรียกว่าช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะฮะช่วงกลับลำ ลำบากสายดูดเคลียร์หนักเข้าไปไหนเนี่ยโดนทะลุ <laughs> ต้องเอาลบไปก่อนนะครับขุดหลุมหัวดูดให้ลึกๆนี่หัวดูดเนี่ยน่าจะช่วงสุดบูมนะฮะ ช่วงสุดบูมแล้วก็ยกระดับขึ้นมาหน่อยนึงเสร็จแล้วก็ตักใส่น้ำก็จะไม่ค่อยเละแล้วนะครับมันจะเละช่วงแรกๆนี่แหละ เดี๋ยวคลิปนี้เราจัดสัก10 นาทีนะฮะเพราะว่าเริ่มมืดแล้วนะฮะมองไม่ค่อยชัดละ ไม่ว่าเลิกงานกี่โมง ไอ้หนุ่มตีระบายความร้อนโดยน้ำ <laughs> ช่วงล่างแบบ LC นะฮะเราเริ่ม8ลูกแค่เลีย2ลูกนะฮะ ไปแท็ก80 เซนนะครับ ตัวนี้นี่รหัสเครื่อง CM50 นะครับ CM50 4สูบ common rail ขนาดบุงกีนี่ 0.93 บูมอาร์มยาวนะฮะ น้ำหนัก 22 ตัน ไฟส่องสว่างแบบ LED นะครับ 4 ดวง 4 ดวง 4 ดวงนะฮะ ก็เรียกว่าเป็นตัวทำตลาดนะครับ เป็นตัวทำตลาด เป็นตัวบุกเบิกนะฮะ เป็นตัวที่เรียกว่าสร้างชื่อเสียงให้กับ ค่ายนะฮะ รถขุดนะครับผม รถขุดเนี่ย รถขุดกับคนขับเนี่ยต้อง balance กันนะ ต้องสัมพันธ์กันนะ ว่ารถขุดกับคนขับสัมพันธ์กันแล้วมีความ balance มีความเข้ากันเนี่ย มันจะดูแบบว่า ธรรมชาตินะครับ เป็นอิสระ ดูแล้วเพลิดเพลิน กับสายตานะฮะ จริงนะ เวลาคนขับขับรถเนี่ย ขับแบบนิ่มๆ ขับแบบว่า ไม่มีชะงึกชะงัก แบบการเลี้ยวการบิดตัวนั่น มันเป็น smooth ไปหมดอะ มันแบบมองแล้วมันเพลินนะท่านผู้ชม เข้าใจว่ามันมองแล้วมันเพลินนะ ดูแล้วมันเพลินตานะฮะ แบบนั้นคือดูแล้วไม่เบื่อนะครับ ถ้าแบบว่าประเภทแบบว่างึกงักงึกงักงึกงัก ไม่รู้ว่าอะไรยังไงเนี่ย มันดูแล้วมันเซ็งนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยังไงแล้วก็ชื่นชอบนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะฮะ กดไลค์ให้นะครับผม กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้นะฮะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ